ขอบคุณพี่ใหญ่ของเรา
ครับ
Khon Surin TV นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเด้อ ชัดเจนไหมครับบ่าวเชียงคาน หนึ่งอันดับแรกผมจะพาขอขมากรรม กรรมที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่เราเป็นมนุษย์มาบางครั้งคนเรายังไม่ได้ขอขมากรรมเหมือนศาลตัดสินอุทธรณ์นี่แหละเนาะ โอเคเดี๋ยวจะพาขอขมากรรมพูดตามเด้อ อ้าว มหาราช
ขออัญเชิญเทวามหาราช
ณพื้นดินณอากาศทุกสถาน
ณ พื้นดิน ณ อากาศทุกสถาน
โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน
โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน
ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เถิด
ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เทอญ
เอาไหว้พระก่อนอิมินาสการเรนะ
สาธุสาธุ เริ่มนะครับ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอธิปูชยามา
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ทังธัมมังอธิปูชยามะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ทังสังฆังอธิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิสาธุสาธุ
สุปฏิปั ง
ทางพุทธัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมาทะเมพันเต
ขมาทเมภันเต
วันทามิธัมมัง
ทานิธัมมัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมาทะเมพันเต
ขมาทเมภันเต
วันทามิสังฆัง
วันทามิสังฆัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมาทะเมพันเต
ขมาทเมภันเต
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ล่วงเกินแก่ผู้ใด
ล่วงเกินแก่ผู้ใด
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ก็ขอให้เขาเหล่านั้น
ก็ขอให้เขาเหล่านั้น
จงอโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆ
ที่ใคร
ทำแก่ข้าพเจ้า
ทำแก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออโหสิกรรมนั้น
ขออโหสิกรรมนั้น
ให้เขาเหล่านั้นทั้งหมด
ให้เขาเหล่านั้นทั้งหมด
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนาอัญเชิญ
ขออาราธนาเชิญ
คุณพระพุทธ
พระพุทธ
คุณพระธรรม
พระธรรม
คุณพระสงฆ์
พระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญทั้ง
ขออัญเชิญทั้ง
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์พระพรหม
พระอิศวรพระนารายณ์
พระอิศวรพระนารายณ์
เทพพยดา
เทพยดา
รุกขาเทวดา
รุกขาเทวดา
เทพเบื้องบนเทพเบื้องล่าง
เทพเบื้องบนเทพเบื้องล่าง
แม่นางธรณี
แม่นางธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้ากรรมนายเวร ที่สิงสถิต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หน้าที่ตรงนี้
ณ หน้าที่ตรงนี้
บัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำพิธี
ได้ทำพิธี
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อดวงชะตาชีวิต
ต่อดวงชะตาชีวิต
ขอให้เทพเบื้องบน
ขอให้เทพเบื้องบนเทพเบื้องล่าง
เทพเบื้องล่าง จงนำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย
นำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงพ้นทุกข์
จงพ้นทุกข์
จงพ้นโศก
พ้นโศก
จงพ้นโรค
จงพ้นโรค
จงพ้นภัย
พ้นภัย
จงพ้นเคราะห์
จงพ้นเคราะห์
และเสนียดจันไร
และเสนียดจังไร
จงหมดจงหาย
จงหมดจงหาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอความสุข ขอความรุ่งเรือง
ขอความรุ่งเรือง
จงบังเกิดแก่ชีวิต
เกิดแก่ชีวิต
และตัวของข้าพเจ้า
และตัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอลังน้ำ
ขอล้างน้ำ
ลงเหนือแผ่นแม่ธรณ
นอเหีนือแผ่นแม่ธรณี
ขอให้แม่ธรณี
ขอให้แม่ธรณี
จงมาซอยคำ
มาซอยคำ
พญานาคอยู่ในน้ำมาซอยสู
พ้ญานาคมีน้ำซอยสู้
สัตว์ตัวสั่นและตัวลี
สัตว์ตัวสั่นและตัวลี
สัตว์ตัวพี่และตัวผอม
สัตว์ตัวพีและตัวผอม
ตัวหอมและตัวเหม็น
ตัวหมอและตัวเหม็น
ตัวเป็นและตัวตาย
ตัวเหม็นและตัวตาย
ทั้งมอนรก
ทั้งมรณรก
ตั้งไว้เป็นแดน
ตั้งไว้เป็นแดน
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หลีกเว้น
หลีกเว้น
340,000
340,000
ภูเขากา
ภูเขากา
ที่เกิดอยู่กลางเมือง
ที่เกิดอยู่กลางเมือง
ขอให้เงินและคำ
ขอให้เงินและคำ
ให้รุ่งเรืองมาฮอด
ให้รุ่งเรืองมาหอด
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลายมาของ
ได้กอด ฝูงพี่น้องวงศา
คุณน้องวงศา
ฝูงอาว่าและพ่อแม่
ป้าว่าและพ่อแม่
ฝูงเฒ่าแก่และตายาย
ผู้เฒ่าแก่ตายาย
ที่ตายไปแล้ว
ผู้ที่ตายไปแล้ว
ให้ไปฮอดไปถึง
ให้หอดไปถึง
ทุกองค์
ทุกองค์
ทุกๆตน
ทุกๆตน
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิทังเมโหตุ
อิทังเมโหตุ
โอมน้ำบ่อแก้ว
โอมน้ำบ่อแก้ว
ไหลหลังลงมา
ไหลหลังลงมา
3,000 คน
3,000 คน
กินบ่มีบก
กินบ่มีบก
6,000 คน กินบ่มีเสียง กินอิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้ว
น้ำบ่อแก้ว
น้ำบ่อแก้ว
ก็ไหลหลังลงมา
ไหลหลังลงมา
นกอูอา
เงินอูอาก
หมูมามูนมา
หมูมามุนมั่ง
สัพพาวินาสันตุ
สัมภาวินาสันตุ
โอมทุเล
โอมทุเล
สวาหายะ
สวาหายะ
ข้าแด่
ข้าแด่
คุณแม่น้ำทั้งหาทั้งหลาย
คุณแม่น้ำทั้งหาทั้งหลาย
จงมาคำมาคูณ
จงมาคำมาคูณ
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ทรัพย์สินเงินทอง
ทรัพย์สินเงินทอง
ความสุขความหุ่งเฮือง
ความสุขความรุ่งเรือง
ความเจริญ
ความเจริญ
มาให้ข้าพระพุทธเจ้า
มาให้ข้าพระพุทธเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ
รวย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 
อ้าวปล่อยเกียนเมียนบ้านเด้อ
โอยเปียเมียนบานนะครับ
ต้นไม้เด้อน้ำเนี่ยดินใส่ต้นไม้
ดินใส่ต้นไม้รดน้ำมนต์เสร็จแล้วก็จะได้ตัวเลขด้วยกันนะครับปู่เทพจะปล่อยตัวเลขให้กับ
อาน้ำขวดแจก
FC แล้วเด้อช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยว หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จนะครับ ปู่เทพก็จะยก
เราพร้อมใจกันเป็น50-60น้ำตัวนี้ย่อมไปถึงเงินเก่าเราที่ตั้งแต่อดีตชาติ เฮาสิได้เงินใหม่มาใส่ในศาสตร์นี้เด้อ
ครับ
กุญแจดอกนี้เป็นดอกสำคัญที่สุดในการหลั่งน้ำอโหสิกรรมเด้อ
สาธุสาธ
นะครับเป็นการหลั่งน้ำอโหสิกรรมพิธีนี้มีที่เดียวที่นี่นะครับกันไหมนะครับ
ุ ครับสาธุสาธุ ดูได้เลขปู่เทพปู่เทพปล่อยเลขแล้วนะครับ
ตรงไหม
เทพไปเลขแล้วเด้อเนี่ย
ผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คนและตรงกันไหมกลับหัวก็ได้ นะครับ
อืม
อ้าว
โอ้เพิ่นว่าหันมาทางพี่อีกแน่ครับสู้สูงสูงแน่ เพิ่นบ่ทันเห็น นี่แหละครับ
รถตัวเลขก็มีมาขายจับหรือยังเอ่ย
นี่เด้อเลขตัวนี้เด้อพี่น้อง
โอ้
เห็นบ่ครับเห็นไหมเห็นไหม
อ้าว
เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเอาตัวเลขมาให้
เพราะมันร้อนเนาะ ร้อนมาก
FC ดูเด้อเพราะว่า
ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ
อยู่ไกลอยู่เนาะเดี๋ยวจะไป
ขอบคุณพี่ใหญ่ของเรา
ครับ
Khon Surin TV นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเด้อ นะครับ ชัดเจนไหมครับบ่าวเชียงคาน วิถีชาวบ้าน ทีวี
ชัดครับชัด
ปู่เทพนักบุญ
ครับ
นะครับ บ่าวเชษฐ์อิสระครับ
มีเลข 404 912 แล้วก็
พอเลขตรงกันกับคนที่มาไหม
4 9
ผู้ชาย7 คน
1 9 1 2 4 9 9 2 4 4 9 1 นะครับ
หญิง
เดี๋ยวจะเอามาให้ดูใกล้ๆเด้อ FC เด้อ
โอเคนะครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ